เก่งแกร่งกล้าคูณสร้างสังคม แห่งความเข้าใจ เก่งแกร่งกล้าคูณสร้างหัวใจ ให้เราเข้มแข็ง พวกหนูจะเปลี่ยน
ค่ะ คราวนี้เราก็จะเข้าสู่ประเด็นของพระราชบัญญัติการพัฒนาเด็กปฐมวัยด้วยกันแล้วนะคะ ก่อนอื่นครูหวานจะสรุปภาพใหญ่ให้เห็นก่อนนะคะว่าประเด็นอะไรที่เป็นสาระสำคัญนะคะของพระราชบัญญัติฉบับนี้ เรามาดูกันเลยนะคะ เราจะมีอยู่เราจะคุยกันทั้งหมดเนี่ยในหกประเด็นด้วยกันนะคะ ว่ากันตั้งแต่นิยาม ว่าในพรบเนี่ยเขาแน่แน่นอนค่ะกฎหมายต้องว่ากันด้วยนิยามก่อน พูดอะไรจะได้พูดให้ตรงกันนะคะ ประเด็นที่สองจะเป็นเรื่องของสาระสำคัญก็คือพรบฉบับนี้เน้นเรื่องของการบูรณาการงานด้านการพัฒนาเด็ก เพราะเรารู้ว่าเด็กคนหนึ่งโตได้ ไม่ใช่ด้วยครูอย่างเดียว ไม่ใช่ด้วยหมออย่างเดียวนะคะ อย่างชุมชนสังคม เพราะฉะนั้น งานปฐมวัยต้องเน้นงานด้านบูรณาการ ประเด็นที่สามก็คืออ้าวแล้วรูปแบบอะไรในการดูแลและพัฒนาเด็กนะคะ แล้วยังระบุอีกด้วยว่าไม่มุ่งการสอบแข่งขัน ภายในเนื้อหาจะว่ายังไง เดี๋ยวเราติดตามกันนะคะ ในประเด็นที่สี่เนี่ยก็ว่าเรื่องกรรมการชาติว่าด้วยกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัย โอ้เนาะกรรมการชุดนี้นี่มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเป็นหัวโต๊ะนะคะ นอกจากนั้นแล้วกรรมการชุดนี้ก็จะมีภารกิจเป็นงานสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นการทำแผนการขับเคลื่อน นะคะ ประเด็นที่ห้าเราว่าด้วยเรื่องของการส่งเสริมการผลิตและพัฒนาบุคลากรที่ทำงานด้านเด็กปฐมวัย และประเด็นสุดท้าย การกำหนดบทบาทหน้าที่ของหน่วยต่างๆ ที่ทำงานพัฒนาเด็กที่ถูกระบุไปในพรบว่าทุกคนมีภารกิจมีหน้าที่อะไรบ้าง เราเข้าสู่ประเด็นเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลา ประเด็นที่หนึ่งค่ะ ว่าด้วยเรื่องของนิยาม นะคะ แค่เรื่องของนิยามนะคะคำแรกเนี่ยคือนิยามคำว่าเด็กปฐมวัยถกเถียงกันอยู่เป็นเวลาจะเป็นปี นะคะ จะเป็นเด็กตั้งแต่ในครรภ์ไหมจะเป็นเด็กเอ่อ ตั้งแต่คลอดออกมาหรือจะไปถึงหกขวบหรือจะไปเป็นแปดขวบว่ากันไปเรื่อยๆถกกันไปถกกันมามีการเอาเข้าเอาออกกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะว่านิยามมันสำคัญเนี่ยค่ะพูดแล้วต้องพูดให้ตรงกันแล้วนิยามนั้นยังมีผลไปกระทบกับพรบฉบับอื่นหรือกฎหมายอื่นที่เคยระบุไปอยู่แล้วเพราะฉะนั้นต้องมีความรอบคอบมากกฤษฎีกาก็เลยให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะคะในฐานะนักกฎหมาย แต่เดิมเนี่ยนะคะเราก็บอกว่า โอ้ในในสายของปฐมวัยอย่างพวกเราอะนะคะหรือว่านักการศึกษาก็จะบอกว่าเด็กปฐมวัยก็คือเด็กเนี่ย เรานับตั้งแต่อยู่อยู่ในครรภ์มารดาจนกระทั่งถึงแปดปีแต่นักกฎหมายเขายอมไม่ได้ค่ะเขายอมไม่ได้เขาบอกว่าการที่ เด็กยังอยู่ในครรภ์มารดายังไม่เรียกว่า เป็นบุคคลค่ะ เพราะว่ายังไม่คลอดและอยู่รอดปลอดภัย นะคะเขาก็ไม่ยอมเราเขาก็ยังให้คงไว้ว่าเป็นเด็กซึ่งมีอายุต่ำกว่าหกปีบริบูรณ์เราขอแปดเขาก็บอกไม่ได้เพราะว่ามันไปอิง กระทบกับกฎหมายอื่นโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษาภาคบังคับหรือแม้แต่เรื่องของกองทุนสนับสนุนเด็กอะไรก็ตามที่รัฐเคยออกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเขาบอกอย่างนี้ได้ไหมคะว่าเราก็ออมชอมตกลงกันอยู่นานสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นว่า เด็กนิยามเด็กปฐมวัยคือเด็กซึ่งมีอายุต่ำกว่าหกปีบริบูรณ์ เด็กซึ่งต้องได้รับการพัฒนาก่อนเข้าระบบการศึกษา ในระดับประถมศึกษา ก็มีคำถามอีกว่าอ้าวทำไมต้องมีประโยคที่ว่าเด็กซึ่งต้องได้รับการพัฒนาก่อนเข้ารับการศึกษาระดับปฐมวัย เพราะว่าในขณะที่เราร่างพรบเนี่ย คณะกรรมการก็ไม่ทิ้งเด็กสักคนนะคะ คำว่าเด็กหมายถึงไม่ได้ระบุว่าเด็กไทยนะคะ หมายถึงเด็กที่อยู่ในราชอาณาจักรไทย ทุกคน นะคะเพราะฉะนั้นเด็กต่างด้าวเด็กอะไรก็ตามเขาจะต้องได้รับสิทธิ์ในพรบฉบับนี้ด้วยกันนะคะเพราะว่าเราเราเองเนี่ยเรา เราต้องอิงกับนานาชาติเรามีข้อตกลงหรือสนธิสัญญาร่วมในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองเด็กเนี่ยหลายฉบับด้วยกันนะคะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังพูดถึงเด็กที่ก่อนเข้ารับการศึกษาในระดับประถมศึกษาเพราะว่าเรายังมีเด็กอีกจำนวนหนึ่งค่ะ ที่อาจจะเป็นเด็กที่เรียนช้าพัฒนาการล่าช้าขอโทษค่ะพัฒนาการล่าช้าหรือว่าเป็นเด็กที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษแบบนี้ค่ะเขาไม่สามารถที่จะเข้าเรียนได้เมื่อเมื่อเข้าสู่การศึกษาภาคบังคับเมื่ออายุเจ็ดขวบเด็กกลุ่มนี้ก็ยังอยู่ภายใต้พรบของการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นนิยามหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นท่านครูหวานย้อนกลับไปถามว่าตกลงเด็กปฐมวัยครอบคลุม หรือหมายถึงเด็กอายุเท่าไหร่ก็จะต้องตอบว่าเป็นเด็ก เด็กนะคะไม่ใช่เด็กไทยเด็กซึ่งมีอายุ ต่ำกว่าหกปีบริบูรณ์และก็เด็กที่ยังไม่ได้เข้าเข้าเรียนในระดับประถมศึกษานะคะเอาละค่ะนิยามต่อไป การพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ ในนี้เราบอกว่าการพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ยจะต้องครอบคลุมสาม สาม สามคำนี้นะคะ สามคำนี้คือการพัฒนา การ ขอโทษค่ะ การดูแล การพัฒนา และการจัดการเรียนรู้ สามคำนี้ นะคะ ทีนี้ทำไม ทำไมเขาถึงได้บอกว่ามันเป็นสามคำนี้ แล้วก็ต้องพัฒนาทั้งหญิงมีครรภ์และผู้ดูแลเด็กปฐมวัย นอกเหนือไปจากการพัฒนาตัวเด็ก เป็นเพราะว่าการพัฒนาเด็กปฐมวัยเนี่ย มันจะครอบคลุมตัวเด็กและผู้ที่ดูแลเด็ก เพราะฉะนั้น ภารกิจของภาครัฐและภาคประชาสังคมจึงต้องมีสองภารกิจหลักๆนะคะ คือดูแลเด็ก ดูแลผู้ดูแลเด็ก และนอกจากนั้นทำไมจึงต้องมี เอ่อ หญิงมีครรภ์ด้วย เพราะว่า คณะกรรมการนะคะ หรือว่านักปฐมวัยเราก็ยอมไม่ได้หรอกค่ะ เพราะเราต้องการให้ปฐมวัยเนี่ยดูแลตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดานะคะ เพราะฉะนั้นนิยามการพัฒนาเด็กปฐมวัยจึงครอบคลุมนอกเหนือตัวเด็ก คำที่สามค่ะ ผู้ดูแลเด็กปฐมวัย ในพรบนี้กวาดหมดทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าใครก็ตามที่ที่ดูแลพัฒนาและจัดการเรียนรู้ ถือเป็นผู้ดูแลเด็กปฐมวัยทั้งสิ้นนะคะ บิดามารดาเองก็ไม่จำเป็นต้องชอบด้วยกฎหมายไปทั้งหมด แต่ว่าบิดามารดาที่ดูแลเด็กนะคะ ผู้ปกครองเอาไปฝากปู่ย่าตายาย ปู่ย่าตายายก็เป็น ผู้ดูแลเด็กในนิยามของพรบนะคะ ทุกคนที่ดูแลเด็กนะคะ พัฒนาและจัดการเรียนรู้นับหมดเกลี้ยงเลยค่ะ คำถัดไปก็คือคำว่าสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ ในในสไลด์ก็จะเป็นสีส้มๆเนี่ยนะคะ สถานพัฒนาเด็กปฐมวัยหมายถึง สถานที่ที่เด็กเนี่ยเข้าไปได้รับการดูแลพัฒนาและจัดการเรียนรู้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็ตามนะคะ เราคงเคยได้ยินนะคะ ศูนย์เด็กเอ่ย ศูนย์พัฒนาเด็ก เอ่อ เนอร์เซอรี่ ศูนย์เด็กพิการ ศูนย์บริการช่วยเหลือเด็กระยะแรกเริ่มทั้งหมด โรงเรียนอนุบาลหรือเนอร์เซอรี่อะไรก็ตาม เราเรียกเป็นคำนิยามเดียวกันว่าสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ แล้ว คำสุดท้ายค่ะ คำนิยามสุดท้ายเรามีทั้งหมดเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นิยาม คำสุดท้ายเนี่ยคือคณะกรรมการ ในพรบจะเขียนสั้นๆในหลายที่ว่าเป็นคณะกรรมการ คำเต็มๆก็คือคณะกรรมการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ คณะกรรมการชุดนี้ค่ะ เป็นคณะกรรมการระดับชาตินะคะ แล้วก็แต่งตั้งตั้งแต่เมื่อ เมื่อปีที่แล้วนะคะ คือตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดี๋ยวในพรบเราจะมาดูกันว่าคณะกรรมการชุดนี้มีบทบาทสำคัญยิ่งอย่างไรต่อการขับเคลื่อน นโยบายและนำไปสู่การปฏิบัตินะคะ เอาแล้วผ่านนิยามไปนะคะ ซึ่งอยู่ในมาตราสาม เราจะว่ากันทุกมาตราค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลใจนะคะ เพราะว่าเรามี เอ่อ พรบฉบับแค่นี้ค่ะ บางนิดเดียว และในบางนิดเดียวเนี่ยค่ะ พรบมีแค่ครึ่งเล่มนะคะ ข้างหลังเป็นเรื่องอธิบายความเพิ่มเติม วันนี้รับรองค่ะ เราจบได้ในเวลารวดเร็วนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูมาตราถัดไป ในประเด็นเรื่องของการบูรณาการงานด้านพัฒนาการเด็กนะคะ กำหนดอยู่ในพรบนี้อย่างชัดเจนเรื่องของการบูรณาการที่คุณครูหวานกล่าวในเบื้องต้นนะคะ เรามาดูนะคะ อ้าวลองดูสิคะ มาตราห้า หก เจ็ด และแปดนะคะ ในสี่มาตราเนี่ย ทายสิคะว่ามาตราไหนให้ความสำคัญกับเรื่องของการบูรณาการ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญ อ่า ลองค่อยๆดูนะคะ มาตราห้าไม่ใช่ เพราะเรื่องของการพัฒนาเด็ก มาตราเจ็ดเป็นเรื่องพ่อแม่ผู้ปกครอง นะคะ มาตราแปดเป็นเรื่องการจัดการเรียนรู้ แน่นอนค่ะ มาตราหก มาตราหกเนี่ยบอกเลยนะคะว่า ไม่ว่าคุณจะเป็นรัฐ เป็นหน่วยงานของรัฐ องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ทั้งสิ้นมีภารกิจอยู่สองส่วน คุณต้องดูแลเด็กปฐมวัย นะคะ และดูแลผู้ดูแลเด็กปฐมวัย ให้เด็กเนี่ยได้รับการพัฒนาตามมาตรฐานและแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็ก นะคะ เพราะฉะนั้นไม่รอดค่ะ ทุกภาคส่วนจะต้องทำงานร่วมกันแบบบูรณาการ แล้วก็ดูแลเด็กทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นมาตราหกจะเน้นในเรื่องของประเด็นของการบูรณาการ ต่อไปนะคะ ในพรบนี้เนี่ย จะพูดถึงเรื่องของการดูแลพัฒนาและจัดการเรียนรู้และ ไม่สอบแข่งขัน โอ้พอพูดถึงไม่สอบแข่งขันเนี่ยค่ะ พรบนี้หนักหน่วงอยู่ เอาล่ะค่ะ มาตราหกเราพูดถึงบูรณาการ เรามาดูมาตราห้าเลยค่ะ มาตราห้าเนี่ยพูดถึงเรื่องของกระบวนการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ ในตั้งแต่ดูแลทารกที่อยู่ในครรภ์ใช่ไหมคะ แล้วดูแลตัวเด็กปฐมวัย เราพักเรื่องของผู้ดูแลเด็กไว้ก่อนนะคะ ในใน หมวดห้า มาตราห้าว่าไว้อย่างนี้นะคะ พอมามาตรามาตราหกบูรณาการ มาตราเจ็ด มาตราเจ็ดพูดถึง ผู้ดูแลเด็กอีกทีหนึ่ง คือบิดามารดาผู้ปกครอง ในพรบนี้เข้มงวดมากนะคะ คุณอย่าไปคาดหวังว่าจะต้องเป็นโรงเรียนเป็นรัฐ ที่จะต้องดำเนินการตามพรบ แต่ พ่อแม่ผู้ปกครอง จะต้องมีภารกิจมีหน้าที่ภายใต้พรบนี้ด้วยเช่นกัน ที่จะต้องดูแลเด็กให้ได้รับการพัฒนาอย่างดีนะคะ และถูกต้องด้วย เหตุผลเพราะว่า ลูกของคุณพ่อคุณแม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ลูกหลานของท่านอย่างเดียวนะคะ แต่รัฐเนี่ยมองว่า เด็กปฐมวัยนั้นที่เป็นลูกของคุณนั่นแหละ แต่เป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณค่าของประเทศ เพราะฉะนั้นจะเลี้ยงจะเลี้ยงตามใจตัวเองไม่ได้ แต่จะต้องเลี้ยงดูแล้วเขาต้องมีมาตรฐานและมีคุณภาพดี เพื่อที่จะเป็นกำลังสำคัญของประเทศนั่นเองนะคะ นี่มาตราแปดก็พูดถึงเรื่องของการจัดการเรียนรู้ของสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ มันจะต้องไม่ มันจะต้องเป็นไปเพื่อการเตรียมความพร้อมค่ะ เพราะเรารู้ว่าการเติบโตของเด็กเนี่ยพัฒนาการต่างๆเนี่ย จะต้องมี มีความพร้อมทุกประการนะคะ ในการที่เด็กๆจะต้องมี มีความพร้อม ในขณะเดียวกันเราต้อง ต้องตัดปัจจัย ที่จะส่งผลต่อ ต่อการเติบโตของเด็กด้วยนะคะ ความไม่พร้อมนี่หมายถึงอะไร หมายถึงว่า ถ้าเมื่อไหร่เด็กเนี่ยได้รับความเครียดนะคะ หรือเด็ก เอ่อ ได้รับความทุกข์ ก็จะสูญเสียศักยภาพในการเรียนรู้ และกระทบต่อการพัฒนาในทุกด้าน เพราะฉะนั้นในพรบนี้ค่ะ ขีดเส้นใต้ ขีดเส้นใต้ ในมาตราแปด ต้องไม่เป็นการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งเน้นการสอบแข่งขันระหว่างเด็กประถมวัย แปลว่าการสอบของเด็กปฐมวัย ก่อนหกขวบทำไม่ได้ นะคะ แล้วก็ในพรบนี้กำหนดเอาไว้ค่ะว่าอันเนี้ยจะต้องเป็นภารกิจของคณะกรรมการนโยบายที่จะต้องไปออกแบบนะคะว่าเอาละเมื่อเด็กจะต้องเข้าสู่ชั้นประถมปีที่หนึ่งเราจะมีวิธีการอย่างไรในการนำเด็กเข้าสู่ชั้นเรียนต่อในช่วงของประถมหนึ่งทำยังไงการพัฒนาจึงจะราบรื่นทำยังไงจึงจะไม่กระทบต่อพัฒนาการด้านอื่นของเด็กทำยังไงเด็กจึงจะไม่เครียดทำยังไงระบบการศึกษาของเราจะไม่ผิดเพี้ยนเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของการไม่สอบแข่งขันนี้เป็นประเด็นใหญ่ทางสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อมีพรบออกมาแล้วเนี่ยถึงแม้ว่าคณะกรรมการนโยบายจะยังไม่ได้กำหนดหลักเกณฑ์นะคะเนื่องจากเรากำลังอยู่ในระหว่างของการการจัดตั้งกรรมการแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบ เรื่องของโครงสร้างต่างๆในเรื่องของอนุนะคะก็ก็เตรียมการแต่ทางสพฐเองนะคะคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่รอช้าค่ะ รู้ว่าเจตนารมณ์ของพรบเป็นอย่างไร ก็ได้มีการกำหนดนโยบายและแนวปฏิบัติเกี่ยวกับการรับนักเรียนในสังกัดของสพฐ นะคะในปีการศึกษา สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะ ไม่รับเด็กด้วยวิธีการสอบแข่งขันและนะคะ เขาก็จะใช้วิธีการอื่นใดที่ไม่กระทบต่อเด็ก เช่นใช้การจับฉลากเป็นต้นนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เราขออนุญาตย้อนกลับไปที่มาตราห้า ซึ่งเป็นมาตราสำคัญนะคะ มาตราห้านี่ระบุชัดๆเลยค่ะว่า เอาละเมื่อเด็กเนี่ยอยู่ในอยู่ในครรภ์มารดาใช่ไหมคะ เด็กอยู่ในท้อง เราต้องให้เด็กเนี่ยแข็งแรงตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้ว เพราะฉะนั้น ทุกภาคส่วนจะต้องให้มารดาได้รับการดูแลอย่างดีในระหว่าง เด็กอยู่ในครรภ์มารดาให้มีสุขภาวะที่ดีแล้ว แล้วแม่เนี่ยมีพัฒนาการ ที่ดีด้วย ลูกมีพัฒนาการดีด้วย อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นแม่ต้องได้รับความรู้ความเข้าใจ แล้วก็ดูแลตัวเอง ดูแลทารกในครรภ์ ในขณะเดียวกันเด็กเองเนี่ยก็ต้องให้คลอดแล้วอยู่รอดปลอดภัย แล้วได้รับความคุ้มครอง ทั้งกายและใจเนี่ยให้พ้นจากการล่วงละเมิดนะคะ เด็กประถมวัยเนี่ยจะต้องอย่างที่เราทราบดีค่ะ ต้องได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้านทั้งด้านร่างกายวินัยอารมณ์สังคมและสติปัญญาอย่างสมวัย และเกิดทักษะพื้นฐานในการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง นะคะ เด็กในช่วงปฐมวัยจะต้องได้รับการปลูกฝัง ในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมเรื่องของความใฝ่รู้มีความคิดสร้างสรรค์มีอุปนิสัยที่ดีอันนี้ก็เป็นเรื่องพื้นฐานคือเราจะต้องก่อร่างสร้างฐานร่างของบ้านเนี่ยให้แข็งแรงนะคะพัฒนาการดีสมวัยรักการเรียนรู้มีทักษะการเรียนขณะเดียวกันอุปนิสัยใจคอ ก็จะต้องดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยพรบนี้มองไป ไกลกว่านั้นพรบมองไปจนถึงเรื่องของ โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอะค่ะ โลกที่จะต้องอยู่กับความแตกต่างโลกที่จะต้องอยู่กับการสำนึกในการดูแลดูแลโลกดูแลประเทศชาตินะคะเพราะว่าโลกมันใบเล็กลง เมื่อเมื่อสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นในแผ่นดินใดแผ่นดินหนึ่งบนโลกอาจจะส่งผลกระทบต่อที่อื่นได้เช่นประเทศข้างบ้านจุดไฟเผา ประเทศเราก็เดือดร้อนไปด้วยแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นข้อสุดท้ายของวัตถุประสงค์ข้อนี้จึงเป็นการบ่มเพาะเจตคติของเด็กปฐมวัยให้เคารพคุณค่าของบุคคล อื่นนะคะการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างเสมอภาคการมีจิตสำนึกการเป็นพลเมืองและ พลโลกพลเมืองไทยและพลโลกเห็นไหมคะพรบฉบับนี้มีความเชื่ออย่างแรงกล้าว่า พื้นฐานที่เราปลูกฝังเด็กตั้งแต่เยาว์วัยนั้นย่อมส่งผลเป็นสำนึกดี ให้เขาเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีทั้งพลเมืองไทยและพลโลกนั่นเองนะคะ เอาล่ะค่ะเดี๋ยวเราจะไป ในประเด็นหลักถัดไปนะคะ ประเด็นหลักถัดไปเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ที่สี่แล้วนะคะคือประเด็นของคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ คณะกรรมการชุดนี้ค่ะน่าสนใจตรงนี้ค่ะ เราจะพบว่าเออพรบฉบับนี้ชี้ชัดเลยค่ะว่าการที่เรามีคณะกรรมการนโยบายเนี่ย มันสำคัญยังไงตรงนี้เลยค่ะตรง cursor ชี้ไปที่องค์ประกอบแรกเลยนะคะ เราจะเห็นว่าพรบระบุว่าประธานคือนายกรัฐมนตรี หรือรองนายกรัฐมนตรีที่นายกมอบหมายแปลว่าอะไรคะแปลว่า จะต้องเป็นหัวโต๊ะเนี่ย จะต้องเป็นนายกหรือรองนายกเท่านั้นเหตุผลเพราะอะไรคะเพราะคณะกรรมการถัดไปเนี่ย คือรัฐมนตรีค่ะว่าการ อีกสี่กระทรวงหลัก แปลว่าหัวโต๊ะเนี่ยจะเป็นรัฐมนตรีด้วยกันไม่ได้ละต้องขึ้นเป็นระดับรองนายกกับนายกเข้ามาดูแลการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ กรรมการโดยตำแหน่งจะมีแปดท่านก็จะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวง กระทรวงพัฒนาการสัง กระทรวงจำชื่อยากมากเลยกระทรวงพมกระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ แล้วก็ยังรวมถึงผู้ว่ากทม นายกสมาคมสันนิบาต ท้อง อันนี้อันนี้เดี๋ยวครูหวานท่องชื่อจบเนี่ยนายกสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยนะคะแล้วก็นายก อบจอบตโอ้โหชื่อย่อเยอะมากเลยนะคะ นอกจากนั้นแล้วยังยังจะต้องมีกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิอีกแปดท่านนะคะที่จะครอบคลุม การพัฒนาเด็กอย่างรอบด้านจะมีคณะกรรมการเอ่อขอโทษค่ะมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะแปดท่านด้านแรกด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัยนี่ครูหวานเองนะคะ ด้านการศึกษาด้านการศึกษาพิเศษด้านสาธารณสุขสังคมสงเคราะห์สื่อมวลชน และ ผู้ทรงคุณวุฒิด้านสถานพัฒนาเด็กปฐมวัยทั้งภาครัฐและเอกชน นะคะ ตำแหน่งละหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็จะมีกรรมการเลขานุการโดยที่เลขาธิการสภาการศึกษาเนี่ยเป็นกรรมการและเลขานุการ นะคะแล้วก็จะมีส่วนงานสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาทำหน้าที่เป็นเลขาของคณะกรรมการชุดนี้นะคะเป็นคณะกรรมการชุดใหญ่นะคะ แล้วคณะกรรมการชุดนี้เขาทำอะไรกัน คณะกรรมการชุดนี้นะคะวางนโยบายเลยค่ะ ออกนโยบายนะคะแล้วก็ ทำคณะกรรมการชุดนี้จะเป็นคณะกรรมการ เขาเรียกว่าจะต้องกำหนดแผนนโยบายนะคะเพื่อนำไปสู่การขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัตินะคะ แล้วก็การทำงานของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยเราวางเอาไว้ว่าเราจะต้องให้งานวิชาการเป็นฐานสู่การกำหนดนโยบาย จะไม่ได้เป็นการกำหนดนโยบายที่เกิดขึ้นมาลอยๆ แล้วเอางานวิชาการนี้ไป back up ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ แต่คณะทำงานชุดนี้เราคาดหมายว่าเราจะต้องให้เกิดการทำงานบนฐาน นโยบายต้องมาจากฐานของงานวิชาการ ที่มีความถูกต้องนะคะ แล้วก็ส่งผลดีต่อเด็กปฐมวัย นะคะ อำนาจหน้าที่เนี่ยก็มีสามงานหลักๆอะค่ะ คือ วางนโยบายส่งเสริมแล้วก็ขับเคลื่อนนะคะ โดย โดยในพรบฉบับนี้จะแต่งตั้งอนุ อนุไว้อนุเดียว คืออนุกรรมการบูรณาการการพัฒนาเด็กปฐมวัย เพราะเป็นงานภารกิจสำคัญ ส่วนอนุอื่นนั้นสามารถที่จะแต่งตั้งภายหลังได้นะคะ อ่า คราวนี้เรามาดูอนุ ตอนนี้เราแต่งตั้งแล้วนะคะ เรียบร้อยไปเมื่อไม่นานนี้นะคะ เรามีคณะอนุกรรมการทั้งหมด หก คณะ คณะกรรมการชุดแรกถูกระบุในพรบว่าต้องมีไม่มีไม่ได้ คือ อนุกรรมการบูรณาการการพัฒนาเด็กปฐมวัยนะคะ ชุดนี้ก็จะทำหน้าที่ในการบูรณาการขับเคลื่อนข้ามหน่วยงาน และจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนเป็นการบูรณาการนะคะ ในระดับพื้นที่ด้วย ในระดับนโยบาย ในระดับปฏิบัติการ คณะกรรมการชุดนี้ต้องดูแลนะคะ คณะกรรมการชุดที่สองคือคณะกรรมการวิจัยพัฒนาและจัดการความรู้นะคะ ด้านการพัฒนาเด็กปฐมวัย อนุกรรมการชุดนี้ค่ะ นอกจากจะดูแลเรื่องของงานวิชาการแล้ว จะต้องให้ความสำคัญกับการจัดการความรู้ด้วย นะคะ คือความรู้ที่เกิดขึ้นจากผู้ปฏิบัติด้วยนะคะ หรือการจัดการความรู้ที่มาจากต่างประเทศอะไรก็ตาม จะจะต้องมาจัดการความรู้ให้มันเหมาะกับประเทศของเราบริบทของเรานะคะ อนุกรรมการที่สามคืออนุกรรมการพัฒนาระบบสารสนเทศและฐานข้อมูล ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มากของเรานะคะ เรามีปัญหามากว่าข้อมูลจากแต่ละหน่วยงาน คือเรามีหลายหน่วยงานที่ทำงานเกี่ยวกับเด็กปฐมวัย สี่กระทรวงหลักและยังมีมีระดับกรมที่ทำงานแตกต่างกันไปนะคะ เพราะการเชื่อมโยงข้อมูลมันยังสับสนมาก และยังใช้ประโยชน์จาก ฐานข้อมูลของแต่ละหน่วยงานไม่ได้อย่างเต็มที่และยังไม่เชื่อมประสานกัน อนุกรรมการชุดที่สี่คือกฎหมายและการคุ้มครองสิทธิ์ อนุกรรมการชุดนี้จะต้องทำงานออกกฎหมายลูกถัดไปอีกจากพรบแล้วก็จะต้องดูแลรับข้อร้องเรียนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กปฐมวัยคือปกป้องคุ้มครองเด็ก นั่นเองนะคะ เอ่ออนุกรรมการชุดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คือด้านสื่อสาร เพื่อการพัฒนาเด็กปฐมวัยคณะกรรมการชุดนี้นี่พลังเยอะค่ะวางไว้ว่าจะทำงานด้านการสื่อสารเชิงรุกนะคะ เพื่อคือเนื่องจากว่าคณะกรรมการนโยบายเนี่ยค่ะเล็งเห็นว่า mindset สังคมของเราเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากในการเลี้ยงดูมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้อง ขณะเดียวกันโลกก็เปลี่ยนแปลงไปเร็ว พ่อแม่ก็เริ่มสับสนว่าตกลงเนี่ยมันจะยังไงกันแน่เราจะเคลื่อนไปยังไงเอ๊ะจะต้องสอนภาษาอังกฤษไหมหรือว่าเราจะต้องใช้เทคโนโลยีกับเด็กแบบไหน อนุกรรมการด้านการสื่อสารเนี่ยต้องช่วยกันสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องทำงานร่วมกับฝ่ายวิชาการและก็สื่อมวลชนนะคะ สุดท้ายอนุกรรมการชุดสุดท้ายคืออนุกรรมการด้านการศึกษาพิเศษนะคะ ชุดนี้ก็จะทำหน้าที่ในเรื่องของการดูแลการจัดการศึกษาสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษเด็กพิการทั้งหลายที่นับวันแต่จะมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เรื่องนี้ยังเป็นเรื่องที่เราเราดูแลเด็กน้อยเกินไปจริงๆนะคะนี่ก็เป็นอนุกรรมการที่เกิดขึ้นภายใต้คณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเด็กปฐมวัยค่ะเราจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเยอะจากคณะกรรมการชุดนี้นะคะ คณะกรรมการชุดนี้เดี๋ยวครูหวานก่อนที่จะเบรกช่วงนี้นะคะอยากเข้าไปให้เห็นว่าคณะกรรมการชุดนี้เนี่ยมุ่งเน้นในเรื่องใดบ้างนะคะเรื่องหลักๆคือการทำแผนนโยบายและขับเคลื่อนนโยบายสู่การปฏิบัติ อ่านี้น่าสนใจนะคะอยากชวนดูอย่างนี้ค่ะ ครูหวานอยากชวนดูตรงที่ตรงแผน คณะกรรมการ ชุดนี้นะคะ จะต้องทำแผนพัฒนานะคะแผนพัฒนาเด็กปฐมวัยแผนพัฒนานี้สำคัญยังไง มันสำคัญตรงนี้ค่ะว่า มันจะต้องไป แผนพัฒนาเนี่ยจะต้องมีแนวทางดำเนินการนะคะเพื่อที่จะให้เกิดผลตามพรบต้องการนะคะแผนนี้เนี่ยจะต้องถูกนำเสนอต่อครม.ในในเฟรมสีเขียวเมื่อกี้ค่ะ นะคะ ในเฟรมสีเขียวบอกว่าคณะกรรมการชุดนี้จะต้องเสนอแผนต่อครม.เห็นชอบเพราะมันไปเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงเหลือเกินนะคะ นอกจากว่าพอเสนอแผนเสร็จแล้วเนี่ยหน่วยงานต่างๆทุกหน่วยงาน จะต้องให้เกิดการนำไปสู่แผนปฏิบัติการ นะคะ คณะกรรมการนโยบายต้องติดตามให้หน่วยงานทุกภาคส่วนตั้งแต่รัฐองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนดำเนินการทำแผนปฏิบัติการให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาฉบับนี้ ไม่ทำได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่าในพรบระบุชัดเจนเลยค่ะ ว่ากรณีที่ไม่ปฏิบัติหรือไม่ดำเนินการตามแผนดังกล่าวให้คณะกรรมการแจ้งให้หน่วยงานภาครัฐองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหรือเอกชน ต้องแก้ไขค่ะ หรือมีสิทธิ์ระงับยับยั้งการกระทำภายในเวลาที่กำหนด หากไม่มีการปฏิบัติหรือดำเนินการให้ถูกต้อง ให้คณะกรรมการมีหนังสือแจ้งผู้มีอำนาจ พร้อมเหตุผลและดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไป เพราะฉะนั้นอันนี้ค่ะมันเป็นมันเป็นแผนที่อยู่ภายใต้พรบนะคะ แล้วต้องกำกับให้ทุกคนเนี่ยต้องปฏิบัติตามพรบ อันนี้เป็นเรื่องที่กฎหมายกำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นพรบมันจึงเป็นหลักประกันทางกฎหมายค่ะ ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองและดูแลเด็กให้ได้รับการพัฒนาอย่างอย่างสมบูรณ์และถูกต้องจะไม่ทำไม่ได้นะคะ ครูหวานคิดว่าเรามากันได้ไกลพอสมควรแล้วนะคะ เราจะเหลืออีกเอ่อสอง สองเรื่อง ก็ขออนุญาตเบรกนิดนึง เพราะว่ารู้สึกว่าคนฟังก็จะต้องเหนื่อย พอสมควร คนพูดก็เหนื่อยนะคะ เพราะว่ามันมันต้องเพ่งอยู่กับตัวหนังสือ แล้วก็อยู่กับหน้าจอ เพราะฉะนั้นครูหวานขออนุญาตว่าเราเบรกกันสักครู่ดีไหมคะนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ประเด็นสองประเด็นหลังนะคะ อีกนิดเดียวค่ะ อีกนิดเดียวเราก็จะครบถ้วนพรบฉบับนี้ไปพร้อมๆกันค่ะ
เก่งแกร่งกล้าคูณสร้างสังคม แห่งความเข้าใจ เก่งแกร่งกล้าคูณสร้างหัวใจ ให้เราเข้มแข็ง พวกหนูจะเปลี่ยน